พฤศจิกายน เดือนที่ฟ้าครึ้มลง อากาศเริ่มเย็น แต่กลับเป็นช่วงที่คู่รักทั่วโลก เลือกจะจับมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ ทำไมต้องเดือนนี้ครับ มันแค่เพราะอากาศมันดีจริงๆหรือเปล่า หรือมันมีเบื้องหลังหรือตำนานความเชื่อที่ซ่อนอยู่ วันนี้ครับจะพาทุกคนเดินทางย้อนเวลาไปพบกับต้นกำเนิดของเดือนพฤศจิกายนกัน เดือนที่ถูกขนานนามว่าฤดูกาลแห่งความรักนิรันดร์ สวัสดีครับหมอบีมนะครับจากช่อง TheDocDiary ครับกลับสู่รายการ TheDPodcast กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องบอกเลยยินดีต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่เดือนพฤศจิกายน เดือนที่เชื่อเลยครับว่าทุกท่านเนี่ยน่าจะได้มีโอกาสไปร่วมงานแต่งงานนะครับและสังเกตครับว่าแทบทุกสัปดาห์ของเดือนนี้นะก็จะมีฤกษ์ดีครับในการแต่งงาน ทุกท่านทราบกันไหมครับว่าเพราะอะไรเขาถึงจะต้องมาแต่งงานกันในช่วงเดือนนี้ มันไม่ใช่แค่ในเมืองไทยนะครับเพราะว่าในต่างประเทศเองเขาก็นิยมแต่งงานกันในเดือนนี้เช่นเดียวกันครับ ก็เลยมีโอกาสนะครับไปค้นหาข้อมูลครับและเดี๋ยววันนี้ครับจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังกัน คำว่า November นะครับในภาษาละตินเนี่ยคำว่า Novem ครับแปลว่าเก้าเพราะว่าในปฏิทินโรมันโบราณเนี่ยซึ่งจะนิยมใช้กันในยุคก่อนคริสตศักราชนะครับหนึ่งปีเนี่ยจะมีเพียงแค่สิบเดือนเท่านั้น เริ่มต้นที่เดือนมาเทียสนะครับหรือมีนาคมและจบลงที่ December หรือเดือนสิบครับ ดังนั้นเลยครับ November เนี่ยในสมัยนั้นจึงเป็นเดือนที่เก้าของปีและแม้ต่อมานะครับปฏิทินโรมันครับจะถูกปรับใหม่ให้เป็นปฏิทินจูเลียนหรือเกรโกเรียนนะครับก็จะมีการเพิ่มเดือนมกราคมกับเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเข้ามาข้างหน้า ชื่อ November ครับก็ยังคงอยู่แม้ตำแหน่งนะครับจะกลายเป็นเดือนที่สิบเอ็ดของปีแทนในยุคโรมันโบราณนะครับเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวในฤดูใบไม้ร่วงครับเป็นเดือนที่เกษตรกรเนี่ยต้องรีบเก็บข้าวสาลีองุ่นและมะกอกครับก่อนที่อากาศเนี่ยจะเริ่มหนาวเย็นเมื่อเก็บเกี่ยวเสร็จนะครับสิ่งที่ตามมาคือพวกเขาจะจัดเทศกาลขอบคุณเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์อย่างเช่นเทพีเซเรสเทพีแห่งพืชผลและความอุดมสมบูรณ์รวมไปถึงเทพแซเทิร์นผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งการเพาะปลูกโดยชาวโรมันนะครับจะจัดงานเลี้ยงใหญ่ในหมู่บ้านมีทั้งไวน์ดนตรีและอาหารจากผลผลิตที่เพิ่งเก็บเกี่ยวได้ครับเพื่อถวายแก่องค์เทพเจ้าและเฉลิมฉลองให้กับชีวิตที่ไม่อดอยากในฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี่จึงเป็นที่มานะครับของความเชื่อที่ว่าเดือนพฤศจิกายนคือเดือนแห่งความอุดมสมบูรณ์และการเฉลิมฉลองครับเมื่อฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับสิ้นสุดลงชีวิตของผู้คนครับก็จะเริ่มช้าลงละแรงงานต่างๆครับก็จะเริ่มกลับบ้านผู้คนจะได้พักหลังจากเดือนแห่งการทำงานหนักนี่คือช่วงเวลาที่ครอบครัวครับจะได้อยู่พร้อมหน้ากัน และหนุ่มสาวหลายๆคู่ครับก็เลือกที่จะเริ่มต้นชีวิตคู่ในเดือนนี้ ในยุโรปโบราณนะครับการแต่งงานหลังเก็บเกี่ยวเนี่ยจึงมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ครับว่าการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในวันที่พื้นดินอุดมสมบูรณ์ และบ้านเต็มไปด้วยอาหารและความสุข ประเพณีนี้นะครับสะท้อนอยู่ในหลายวัฒนธรรมเลยครับ อย่างเช่นโรมันเองก็จะมีงานเลี้ยงหลังเก็บเกี่ยวนะครับและการแต่งงานของชาวนา ในอังกฤษยุคกลางนะครับก็จะมีประเพณีที่ชื่อว่า Harvest Home Festival ครับที่มักจะจัดงานแต่งงานในเดือนนี้เช่นกัน หรือแม้แต่ยุโรปทางเหนือนะครับถือเป็นเดือนแห่งความอุดมของเทพีเฟรย่าครับซึ่งจะเกี่ยวข้องกับความรักการให้กำเนิด และความเจริญรุ่งเรือง ในโลกของกรีกโบราณนะครับฤดูเก็บเกี่ยวเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเท่านั้นครับแต่คือเรื่องราวแห่งความรัก ความสูญเสีย และการได้กลับมาพบกันอีกครั้งของแม่ลูก อย่างเทพีดิมิเตอร์ เทพีแห่งพืชผลและความอุดมสมบูรณ์ และเทพีเพซิโฟเน่ธิดาผู้เป็นดั่งแสงสว่างของเธอครับ เทพีเพซิโฟเน่นะครับกำลังเก็บดอกไม้อยู่ในทุ่งกว้างครับ แต่แล้วครับพื้นดินก็กลับแยกออก ทันใดนั้นครับเทพเจ้าแห่งยมโลกอย่างเทพเฮดิสได้ปรากฏตัวขึ้นในความมืด เฮดิสนะครับหลงใหลในเทพีเพซิโฟเน่ครับจึงได้ลักพาตัวเธอลงไปเป็นราชินีแห่งโลกบาดาล เทพีดิมิเตอร์สนะครับผู้เป็นมารดาเนี่ยจึงเกิดความโศกเศร้า และพยายามที่จะออกตามหาลูกครับไปทั่วทั้งสวรรค์และโลก จนทำให้พืชผลบนโลกนะครับเริ่มเหี่ยวเฉาครับแผ่นดินก็เริ่มแห้งแล้งครับเพราะเมื่อเทพีแห่งการเก็บเกี่ยวร้องไห้ โลกก็ไม่อาจจะงอกงามได้ สุดท้ายครับทำให้มหาเทพอย่างซูสต้องเข้ามาไกล่เกลี่ย และยอมตกลงให้เทพีเพซิโฟเน่ครับได้อยู่กับองค์เทพเฮดิสครึ่งปี ในฤดูหนาวและฤดูใบไม้ร่วง และจะได้มาอยู่กับเทพีดิมิเตอร์สอีกครึ่งปี ในฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อน ช่วงเวลาที่เทพีเพอร์ซิโฟเน่นะครับอยู่บนโลกเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ดอกไม้เนี่ยผลิบานครับเพราะเทพีดิมิเตอร์สที่เป็นแม่เนี่ยจะได้อยู่ใกล้ชิดกับลูกสาวอีกครั้ง ในขณะที่ช่วงที่เธอนะครับกลับลงสู่โลกบาดาลครับมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่พืชผลเนี่ยเริ่มหลับไหลกลายเป็นใบไม้ร่วง และฤดูหนาวนั่นเอง ตามตำนานของโลกกรีกและโรมันนะครับวันแต่งงานของเทพีเพอร์ซิโฟเน่และเทพเฮดิสเนี่ยเชื่อกันว่าจัดขึ้นในเดือน November ช่วงปลายฤดูใบไม้ร่วงครับก่อนที่โลกเนี่ยจะเข้าสู่ความหนาวเย็นและความมืดมน จึงมีคำกล่าวของนักบวชกรีกโบราณนะครับว่าเมื่อใบไม้ร่วงลง คือเวลาที่เจ้าสาวแห่งยมโลก เริ่มเดินทางกลับบ้าน ในมุมมองของชาวกรีกโบราณนะครับนี่ไม่ใช่โศกนาฏกรรมครับ แต่คือความรักที่เชื่อมโยงโลกสวรรค์กับโลกบาดาล เพราะความรักของเทพีเพอร์ซิโฟเน่กับเทพเฮดิสครับคือสมดุลของจักรวาล ระหว่างชีวิตกับความตาย แสงกับความมืด การเริ่มต้นกับการสิ้นสุด ในวัฒนธรรมโรมันครับเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นเดือนแห่งการถวายเกียรติแด่องค์เทพีจูโนหรือเทพีแห่งการสมรสครอบครัวและความจงรักภักดี ก่อนฤดูหนาวมาเยือนนะครับชาวโรมันเนี่ยจะจัดพิธีเล็กๆครับเพื่อขอพรให้ชีวิตครอบครัวอบอุ่นและให้ชายหญิงนะครับที่แต่งงานกันใหม่มีความสุขสมบูรณ์เพราะเมื่อการเก็บเกี่ยวจบลงครับมันคือเวลาที่บ้านเนี่ยจะต้องเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและเทพีจูโน่นะครับคือเทพีที่คอยคุ้มครองความรักให้ผ่านฤดูหนาวไปด้วยกันครับ ทีนี้พอเราคุยกันเรื่องของเดือนพฤศจิกายนของทางฝั่งตะวันตกมาแล้วนะครับสำหรับความเชื่อไทยครับเดือนพฤศจิกายนนี้เองมันก็เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นสิ่งใหม่เพราะเมื่อฤดูฝนสิ้นสุดลงครับมันก็คือเวลาที่ชีวิตต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งในปฏิทินจันทรคติแบบไทยนะครับเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมักจะตรงกับช่วงออกพรรษาครับคือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ซึ่งถือเป็นการสิ้นสุดของฤดูจำพรรษาครับของพระภิกษุสงฆ์ช่วงออกพรรษานะครับเป็นสัญลักษณ์ของการหลุดพ้นจากการจำศีลครับทั้งทางศาสนาและทางสังคมเพราะตลอดช่วงเข้าพรรษาสามเดือนก่อนหน้านั้นครับพระภิกษุสงฆ์ก็จะประจำอยู่ที่วัดไม่มีการเดินทางไปค้างแรมที่อื่นและรวมถึงฆราวาสเองนะครับก็จะงดจัดพิธีมงคลต่างๆครับเช่นพิธีแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ดังนั้นเลยครับเมื่อพ้นออกพรรษาแล้วจึงเชื่อว่าฤดูแห่งความสงบเนี่ยมันได้สิ้นสุดลงแล้วครับจะเข้าสู่ฤดูแห่งความสุขความมงคลและการเริ่มต้นชีวิตใหม่หลังออกพรรษานะครับในช่วงประมาณเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนเนี่ยถือได้ว่าเป็นช่วงที่คนไทยโบราณครับนิยมจัดงานแต่งงานงานบวชและงานขึ้นบ้านใหม่มากที่สุดเพราะมีเหตุผลทั้งในด้านธรรมชาติและความเชื่อครับสำหรับด้านธรรมชาติเองนะครับมันเป็นช่วงฤดูปลายฝนต้นหนาวครับอากาศเนี่ยก็จะเริ่มเย็นสบายไม่ร้อนไม่ชื้นไม่มีพายุ ผลผลิตทางการเกษตรนะครับเก็บเกี่ยวไปแล้วทำให้ครอบครัวครับก็พร้อมจะจัดงานใหญ่จะมีความคล้ายๆกับเหล่าชาวโรมันอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับในเรื่องของความเชื่อนะครับการแต่งหลังออกพรรษาเนี่ยหมายถึงเป็นการเริ่มต้นชีวิตคู่โดยไม่ขัดต่อจารีตทางศาสนาครับถือว่าไม่เป็นการบาปนะเพราะว่าช่วงเข้าพรรษาครับจะเป็นช่วงเวลาที่เน้นการสละในเรื่องของโลกีเมื่อสิ้นพรรษาแล้วครับจึงเป็นฤกษ์แห่งการกลับเข้าสู่ชีวิตทางโลกได้อย่างบริสุทธิ์ใจจึงมีคำกล่าวโบราณนะครับว่าแต่งงานหลังออกพรรษาถือว่าไม่ขัดศีลไม่ขัดบุญครับ ในแง่ภูมิอากาศและวิถีชีวิตของชาวไทยนะครับช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคือเดือนพักใจของปีเลยครับหลังผ่านฤดูฝนนะครับที่หนักหน่วงทุ่งนาก็เริ่มแห้งครับฟ้าสดใสอากาศเย็นผู้คนเริ่มมีเวลาทำกิจกรรมทางสังคมครับโดยเฉพาะงานบวชงานบุญหรืองานแต่งงานนะครับจึงกลายเป็นเดือนที่มีงานมงคลมากที่สุดของปีเลยครับ ในหลายภูมิภาคนะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคอีสาน ที่จะมีงานแต่ง งานทอดกฐิน และงานบุญขอบคุณธรรมชาติ หลังฤดูเก็บเกี่ยวครับ โหราศาสตร์ไทยโบราณนะครับ มักจะถือว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นเดือนที่เรียกได้ว่าถูกต้องตามหลักจันทรคตินะครับ เพราะว่าดาวศุกร์นะครับ ซึ่งเป็นดาวแห่งความรัก กับดาวพฤหัสบดีครับ ซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภและความโชคดี มักจะอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมกัน จึงเรียกได้ว่านะครับเป็นฤกษ์สมพงษ์แห่งคู่ชีวิตครับ ผู้ใหญ่บางท่านนะครับ จึงมักให้พรว่าถ้าแต่งเดือนยี่จะมีความสุขตลอดปี มันก็เลยเป็นที่มาว่า เอ๊ะ ทำไมฤกษ์ดีเนี่ย มันมักจะชอบอยู่ในช่วงเดือนปลายปีใช่ไหมครับ ในยุโรปยุคกลางนะครับจนถึงยุคใหม่ตอนต้นครับ เดือนพฤศจิกายนเนี่ยถือได้ว่าเป็นเดือนแห่งการแต่งงานหรือ wedding season เลยครับ เพราะว่าเป็นเดือนสุดท้ายก่อนฤดูหนาวอันยาวนานครับ ช่วงที่ถนนเนี่ยจะเริ่มปกคลุมด้วยหิมะ การเดินทางก็จะเริ่มลำบากครับ และไม่สะดวกในการจัดพิธีสมรสหรืองานเลี้ยงฉลอง ดังนั้นครับคู่รักในยุโรปโบราณ จึงนิยมจัดงานแต่งงานในเดือนพฤศจิกายน เพื่อให้ทันก่อนหิมะแรกของปีจะโปรยปลายลงมา มีคำกล่าวในหมู่ชาวยุโรปนะครับว่า if you wed in November your love will last through winter slumber ครับ หมายถึงถ้าแต่งงานในเดือนพฤศจิกายน ความรักของเจ้าจะอบอุ่น แม้ในฤดูหนาวที่หลับไหล แม้มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นสิครับ เพราะว่ามีคนให้อยู่ด้วยตลอดฤดูหนาว ก็ไม่อบอุ่นได้ยังไงล่ะใช่ไหมครับ เมื่อวัฒนธรรมยุโรปครับได้เผยแพร่เข้าสู่เอเชียยุคสมัยใหม่ เดือนพฤศจิกายนครับก็เลยกลายเป็นเดือนยอดนิยมของการแต่งงานเช่นกัน โดยเฉพาะในประเทศที่มีภูมิอากาศอบอุ่น และมีฤดูหนาวที่ชัดเจน อย่างเช่นญี่ปุ่นหรือเกาหลีนะครับ ญี่ปุ่นเองครับเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะตรงกับช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ธรรมชาติสมดุลที่สุดของปี ไม่หนาวไม่ร้อนจนเกินไปครับ คู่รักมักจะแต่งงานกลางสวนนะครับหรือศาลเจ้าท่ามกลางใบไม้สีแดงครับ เพราะเชื่อว่าสีแดงของฤดูใบไม้ร่วง คือสีแห่งความรักนิรันดร์ ในขณะที่เกาหลีนะครับเป็นเดือนที่อุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า องศาครับ ซึ่งถือได้ว่าดีที่สุดของปีเลย งานแต่งแบบเกาหลีโบราณนะครับ จึงถูกนิยมจัดในเดือนนี้เพื่อขอพรจากบรรพบุรุษก่อนเข้าฤดูหนาวครับ ความเชื่อพื้นบ้านนะครับว่าแต่งก่อนหิมะตกเนี่ยจะได้ลูกสุขภาพที่แข็งแรง ก็มาจากชาวเกาหลีเช่นเดียวกันครับ สรุปแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าถ้าหลักตามธรรมชาติเนี่ยพฤศจิกายนจะเป็นเดือนที่โลกของเราครับเริ่มเย็นตัวลงละ แต่รู้อะไรไหมครับ เดือนนี้ครับมันเป็นเดือนที่ทำให้หัวใจหลายๆคู่นะ อบอุ่นที่สุดตลอดปีเลยครับ เพราะนี่นะครับคือเดือนแห่งการเก็บเกี่ยวทั้งผลผลิตของพื้นดิน ผลลัพธ์ของหัวใจมนุษย์ครับ ในตำนานเทพกรีกโบราณนะ มันคือเวลาที่เทพีดิมิเทอร์สครับได้ปล่อยให้โลกได้พัก เพื่อรอวันครับที่ลูกสาวอย่างเทพีเพอร์ซิโฟเน่ครับจะเดินทางกลับมาหาพระนาง ในวัฒนธรรมของโรมันครับมันคือเดือนที่ผู้คนเนี่ยเริ่มเฉลิมฉลองหลังจากเพาะปลูก หรือแม้แต่ในดินแดนประเทศไทยเองนะครับมันคือหลังช่วงออกพรรษาครับเวลาที่ชาวบ้านเนี่ยจะจัดงานบุญต่างๆงานบวชและงานแต่งเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ พฤศจิกายนนะครับจึงไม่ใช่เพียงแค่ช่วงปลายปีเท่านั้นครับแต่มันคือจังหวะของชีวิตที่สอนให้เราครับรู้จักหยุดและซึมซับความพอดี เมื่อโลกเย็นตัวลงครับผู้คนกลับโอบกอดกันแน่นขึ้นเมื่อใบไม้ร่วงหล่นครับหัวใจกลับได้พักและเติบโตเมื่อพืชผลนะครับหมดฤดูเก็บเกี่ยวมนุษย์ครับก็ต้องหันมาเก็บเกี่ยวความรักและคำสัญญาแทน เดือนพฤศจิกายนนะครับก็เลยสอนให้เรารู้ว่ารักแท้ครับไม่จำเป็นต้องรีบร้อนแต่ให้อยู่ในจังหวะที่พอดีเหมือนอากาศของเดือนนี้เย็นสบายแต่มีไออุ่นอยู่เสมอและบางทีครับความรักที่มั่นคงที่สุดอาจจะไม่ใช่รักที่เร่งเร้าเหมือนฤดูร้อนแต่คือรักที่ค่อยๆเติบโตเหมือนเดือนพฤศจิกายนเดือนที่ธรรมชาติและหัวใจต่างรู้ว่าความพอดีนั่นแหละคือความสุขที่แท้จริงครับ เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้บอกเลยนะครับว่าเดือนนี้เนี่ยต้องไปงานแต่งงานหลายงานเลยแถมต้องใส่ซองด้วยนี่สิอาจจะเป็นภารกิจอย่างหนึ่งครับที่เราจะต้องไปร่วมงานแต่งนะครับและสำหรับใครนะครับที่แต่งงานในเดือนนี้ก็ขออนุญาตอวยพรนะครับให้เป็นความรักที่ดีความรักที่อุดมสมบูรณ์นะครับเปรียบดั่งความรักที่พอดีในเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเอง สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปกันด้วยนะแล้วไว้พบกันใหม่ครับในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
และนี่คือ The D Podcast เรื่องราวดีๆ ที่อยากจะเล่า